ผักกาดค่ะ กวางตุ้งดอกฮ่องกงนะคะ ผักกาดกวางตุ้งดอกฮ่องกงค่ะ ต้นใหญ่ๆค่ะ นะคะ ใหญ่ๆอวบๆนะคะ เดี๋ยวเด็ด แกงละ นี่คนละสายพันธุ์กัน นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทางโน้นก็เป็นเคลค่ะ นี่ ค่ะ นี่ก็โดนกัดโดนแทะดู ไม่ได้ให้น้ำส้มควันไม้เลย ไม่ได้ทำสารไล่ พวก แมลง โอเคนะ